ในความมืดแห่งอดีต มีหนึ่งความแค้นที่รอวันชำระ และหนึ่งหัวใจที่ไม่อาจห้ามรักได้ นี่คือเรื่องราวของชายหนุ่มผู้ถูกพรากครอบครัวไปอย่างโหดร้าย เขากลับมาพร้อมความตั้งใจจะแก้แค้นตระกูลที่ทำลายชีวิตเขา แต่แล้วโชคชะตากลับพาให้เจอกับมณี หญิงสาวผู้บริสุทธิ์ที่ไม่รู้เลยว่า ตนคือเงื่อนปมสำคัญในอดีตที่เขาเกลียดชัง ทุกการพบเจอคือไฟแค้นที่ลุกโชน แต่ทุกครั้งที่สบตา หัวใจกลับสั่นไหวไม่อาจปฏิเสธได้ ความเกลียดชังถูกทดสอบด้วยแรงดึงดูดอันเร่าร้อน จนเขาเองยังไม่แน่ใจว่า ที่เดินเข้ามาใกล้เธอทุกครั้งนั้น เพื่อแก้แค้น หรือเพราะรักกันแน่ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ทั้งสองต้องเลือกระหว่างความรักที่แท้จริง หรือความแค้นที่ฝังลึก และบทสรุปจะทำให้คุณเชื่อว่า บางครั้ง ความรักอาจมีพลังมากกว่าความเกลียดชังทั้งหมดบนโลกนี้ กดติดตาม xStoriesTeller สิครับ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกสปอยสุดเข้มข้น ที่ทั้งเร้าอารมณ์และน่าติดตาม เรื่องต่อไปอาจทำให้คุณหลงรักการฟังสปอยแบบนี้ก็ได้